จากผลสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ พบว่าประเทศไทยมีประชากรอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปสูบบุหรี่มากกว่า สิบ ล้านคน เป็นเพศชายสูงกว่าเพศหญิง และมีแนวโน้มที่ลดลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ตัวเลขผู้สูบบุหรี่เป็นครั้งคราวกลับมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นในรอบกว่า สามสิบ ปี คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มีผู้สูบบุหรี่เป็นครั้งคราวประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่น คน แต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ กลับเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว คือกว่า หนึ่ง ล้านคน ตัวเลขเหล่านี้เป็นสัญญาณที่สะท้อนว่าอุตสาหกรรมยาสูบมีกลยุทธ์ทางการตลาดรูปแบบใหม่ ที่ทำให้มีคนอยากเข้าไปลิ้มลองบุหรี่มากขึ้น แม้หลายคนจะรู้ดีว่าบุหรี่ส่งผลอันตรายต่อร่างกายรุนแรงเพียงใด อีกทั้งยังกระทบต่อรายจ่ายด้วยก็ตาม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ เป็นหน่วยงานสำคัญที่มีบทบาทในการสนับสนุนให้ภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนเดินหน้าตามมาตรการควบคุมยาสูบอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านสร้างเสริมความเข้มแข็งและพัฒนาขีดความสามารถในการควบคุมยาสูบของประเทศ การป้องกันมิให้เกิดผู้เสพยาสูบรายใหม่ และเฝ้าระวังธุรกิจยาสูบที่มุ่งเป้าไปยังเด็กเยาวชนและนักสูบหน้าใหม่ การทำสิ่งแวดล้อมให้ปลอดควันบุหรี่ รวมทั้งการช่วยผู้เสพให้เลิกใช้ยาสูบ โดยมีเป้าหมายหลักคือลดจำนวนผู้สูบบุหรี่ในประเทศให้เหลือไม่เกิน เก้า ล้านคน ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามเป้าหมายระดับโลกในการลดปัจจัยเสี่ยงโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การพัฒนาระบบบริการเลิกบุหรี่ ถือเป็นหนึ่งในมาตรการสำคัญที่สามารถช่วยลดอัตราการสูบบุหรี่ได้ ขับเคลื่อนผ่านภาคีเครือข่ายต่างๆ ที่ทำงานอย่างเข้มแข็ง บูรณาการความร่วมมือ ขยายการดำเนินงานลงไปในชุมชน เพื่อค้นหาผู้สูบบุหรี่ และส่งต่อมายังระบบบริการเลิกบุหรี่อย่างเหมาะสม
ปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย คลินิกฟ้าใสของเราเนี่ยนะฮะเราสามารถที่จะช่วยให้คนเลิกบุหรี่ได้เนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่หมื่น คนต่อปี ทั่วประเทศเลยฮะนะครับซึ่งอันเนี้ย เราไม่ได้ทำเพียงลำพัง แล้วเราร่วมมือกับภาคีสำคัญอย่างเช่นศูนย์บริการเลิกบุหรี่ทางโทรศัพท์แห่งชาติหรือว่าหนึ่งหกศูนย์ศูนย์หรือสายด่วนเลิกบุหรี่ที่เรารู้จักกันในชื่อเล่นๆของเขานะครับ เราร่วมมือกับหนึ่งหกศูนย์ศูนย์เนี่ย ช่วยกันทำให้บริการเลิกบุหรี่เนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น คนที่ชอบที่จะรับบริการแบบ face to face คือเข้าไปที่คลินิกแล้วไปรับบริการไปเจอคนให้บริการจริงๆ ก็ไปที่คลินิกฟ้าใส คนที่อยากได้บริการขี้เกียจไปนะฮะบอกว่าอยากแค่โทรศัพท์ก็โทรหนึ่งหกศูนย์ศูนย์ นะฮะเราร่วมมือภาคีเนี่ยปัจจุบันเรามีฐานข้อมูลร่วมกันระหว่างหนึ่งหกศูนย์ศูนย์กับคลินิกฟ้าใสเนี่ย มีคนเข้ารับบริการเลิกบุหรี่ทั่วประเทศนะฮะทุกวันนี้มีประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนต่อปี อันนี้ไม่ใช่แค่คลินิกฟ้าใสอันนี้รวมสบชด้วย นะครับซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ ต้องบอกว่ามีความเข้มแข็งมากนะครับ
การเดินหน้าอย่างเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายเพื่อขับเคลื่อนระบบบริการเลิกบุหรี่ทั้งในส่วนกลางและระดับพื้นที่ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากเพราะผลลัพธ์ที่ล้ำค่าคือการทำให้คนไทยทุกคนเลิกบุหรี่ได้อย่างยั่งยืน